สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ ที่ถ่ายจั่งซี้เพราะว่าข้างหลังเป็นฉากนะคะถ่ายบ่ได้นะคะ จะเอ็นมาทางนี้ปุ๊บนี่
ไปเริ่มสิได้ยอดวิวดีอยู่ ยอดวิวดี
แม่นบ่ พี่บาทบอกว่าถ้าถ่ายฉากนะคะ ยอดวิวจะดีนะคะ
คนคอมเมนต์หลาย
อืม
กดไลค์กดแชร์หลาย
แม่นบ่
70,000กลับบ้าน
<laughs> แดงปึ๊บนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์นะคะ เหล่แห้ง เลื่อนมื้อเปิดวงนะคะ เลื่อนมื้อเปิดวงไปเป็นวันที่24นะคะ 24เดือนอะไรนะ
เดือน
ไอ้เดือนอะไรวะ
เดือนอะไรวะ
สิงหาเหรอ
ไม่ใช่
มั่วจริง กรกฎา
กรกฎา
เออฉันกรกฎานะคะ24กรกฎานะคะ เปิดฤดูกาลนะคะเลื่อน ที่จริงเป็นวันที่21นะคะ
ฮะ
ที่จริงวันที่21ตอนแรกไง แล้วก็เลื่อนมาเป็นวันที่24เพราะว่าพายุมันเข้าฝนมันตก
อืม
ฝนมันนี่เพื่อความสะดวกในการเปิดวงก็คือเลื่อนมื้อเพิ่นก็เลยเลื่อนมื้อนะคะการใช้ยูทูบเบอร์ในดวงใจของพี่ปอมแปมนี่นะคะ หลายๆคนกำลังพากันมาเพิ่นจะมีเอาของมาเจิมนำแล้วนะคะ เอาของมาเจิมก็เดี๋ยวเอามาบ่
อืม
เอามาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเอามาแล้ว เอาไปวางไว้กันข้างหน้าบอกอย่างนี้ บอกอยู่ในปาก เอาไปวางไว้ข้างหน้า เมื่อกี้เขาก็เขาไปสวดมนต์อยู่ข้างในแล้วนะคะในกลุ่มว่าอะไรรถตาม นี่ก็เป็นนางรำของเรานะคะ มีพี่ไบเออร์กับพี่
แอนพี่แอนพี่ บี
บีบี
บีบี
พี่บีบีนะคะ พี่แอนสวยมาก สวยแบบสวยมาก บรรยากาศตอนนี้นะคะนี่ นะคะ ตันดังพี่น้อง นี่นะคะ เป็นนางรำนะคะ มีพี่บีบี พี่ไบเออร์ พี่หอม แล้วก็พี่แอนนะคะ สวยมาก คุณแม่แม่ทั้งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะพี่โค้กนะคะ พี่เบิร์ดสิ ลงคนพี่เพิ่นไปซอยงานนะคะ นี่เป็นบรรยากาศ ภายในโดมนะคะ บวงสรวงอยู่ในโดมนะคะนี่เป็นโดมสาวน้อย สวยมากทุกคน อันนี้แนะนำน้องอีกรอบนะคะ อันนี้คือน้องโน้ตนะคะมันคือซูมไก่ค่ะ
โอ๊ยใกล้เกิน
ไปออกกัน เอาบ่ น้องโน้ตนะคะ
จ้า
มาจากสระแก้วนะคะ
เออสระบุรี
เอาเหรอสระบุรี
เอ้ย
ฉันหลงคนจริง
ลงคน
มาจากสระบุรีนะคะ สระบุรีนี่อยู่ภาคไหนนะภาคกลาง
ภาคกลาง
ภาคกลาง เพราะฉะนั้นน้อง ว่าอีสานไม่ค่อยท่องนะคะ มีใครอยู่ใต้อู่น่ะ
โอ้ย
หันไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะเห็น
ติด ทางเวที
เวทีนะคะ เห็นฉาก
หลวงพ่อถนอมนะครับจุดเทียนชัย เป็นเทียนเบิกฤกษ์
สวยมาก
เบิกชัย
สวยมาก
ขอเชิญนะครับ
น้องโน้ตนี่คือแต่งชุดผู้หญิงแล้ว
ผู้หญิงแล้วเย็นนี้
เหมือนผู้หญิงมากเหมือนผู้หญิงกว่าประภาดาอีกนะคะ งานคู่กันไปนี่เขาถ้าแต่งผู้หญิงนำกันนี่เขาสิทัก
อืม
โน้ตบุ๊กก่อน
พักแล้วก่อนว่า หุ่นชะนี
มันสวย
หุ่นชะนีเท่านั้น
จะเชื่อว่าตอนมาใหม่ๆฉัน <laughs> ถือทักว่าฉันเป็นกระเทย ฉันถือทักว่าฉันเป็นกระเทย
เออ
แล้วปีมาหันนี้ว่าฟอนอยู่ อันนี้อีหลีเด้ ฟอนอยู่หมองนี่
อืมอืม
อยู่ทางนี้ตอนฟอนเสิร์ฟนะ ยืนคู่กันนะมิเชลอาจารย์มาขอจับมือฉัน เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับ
ว้าย แรง
ทุกคนประนมมือขึ้น
แล้วเพิ่นก็เอากิ๊บให้โอเคค่ะเขาสู้ อันนี้เร็วนะคะ หนูถ่ายอะไรเด้ฉาก
เวลา ถูกจุดเทียนเป็นแบบนี้เทียน
พี่บาท หันไปถ่ายฉากกันได้มั้งคะนี่
แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมา
ได้ยอดวิวดีอยู่
แม่นบ่ถ่ายฉากแล้วสิได้ยอดวิวดีเพิ่นว่า
ก็ จะเป็นแบบนี้เหมือนกับว่าท่านรับรู้
บอกหลายคนแล้วบ่กล้าเฮ็ดจักคนเลย
อิหยัง
แต่เขาเจ้าย้านอิหยัง
ในสิ่ง ที่เราต้องการอยากจะ
อิหยังก่อ
แต่เขาเจ้าย้านอิหยัง
ประกอบพิธี
บ่มี
แม่นบ่
มงคล
ผู้ใดกล้าหันดูเลย
ทีนี้ครับเทียนจะ
พี่กล้าบ่
บอกทุกคนอยู่
ลองมึง
ลองบ่ แม่นบ่เพิ่นว่าคันถ่ายฉากสิได้ยอดวิวจักมื้อ
บ่มีผู้ใดกล้า
7 มื้อ
7 มื้อ
7 มื้อครับได้ยอดวิวได้กลับไปนอนอยู่บ้าน7 มื้อแน่นอนครับ
<laughs>
ถ่ายเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้ยเย็นใจยาเดี๋ยวความหวังดีเดี๋ยวความหวังดีเดี๋ยวความหวังดี
แล้วก็พี่บอกว่าเอาเลยเนาะ
แน่นอนเดี๋ยวความหวังดี
นิมนต์พักจากวัด
เก็บไว้เป็นตะไคร่
ฮะ
พักจังเลย
คุณหนึ่งนี่มุกเลิก
โอ้
เป็นมุกเลย
มุกเลิกเกินไปครับมุกเลิกเกินไป
สิฟังผู้ใดก่อนนี่มึงสิฟังผู้ใดก่อน
เพิ่นบอกว่าเก็บไว้เป็นตะไคร่
ต่อไปก็
เลิกเกินบางคนเขาบ่ถึง เก็บไว้เป็นตะไคร่
บ่เข้าใจ
จะเป็น
เก็บไว้เป็นตะไคร่
ทาง
เสื้อไผ่
ผู้นำทีมงานของเรา เอาเดี๋ยวหัวแรกตอนโจ
แทบช็อกครับแทบช็อก
แทบช็อกนะคะพี่น้อยพี่ชื่อว่าพี่อะไรคะ
แทบช็อก ฟิวครับ
พี่ฟิวนะคะ
ฝากช่องหน่อยนะครับลุงฟิวลำเพลิน Official นะครับผม
เอา
นะคะฝากกดไลค์
จุดเทียนชนวนให้
ฝากกดติดตามสองรอบนะคะ
บอสโจแล้วก็จุด
ว้าว
ช่องนี้
ธูปเทียนไว้ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมลุงฟิวลำเพลิน Official นะครับ
สองรอบกดติดตามสองรอบ
จุดธูปไว้ด้วย
กดติดตามสองรอบกดสองครั้งเลยครับ
กดสอง
กดสองครั้งเลยครับกดแรงๆกดแรงๆสองครั้งเลยครับ
เหมือนโมโหยังวะ
จะช็อกเนี่ย
แทบช็อก มาค่ะ เข้าสู่บรรยากาศ ใช่
ซ้อมเหมือนซ้อมใหญ่
วันนี้รันจริงเลยมีฟอนต์เสิร์ฟด้วยใส่มงกุฎแต่ว่ามงกุฎของนี่อันเดิม
วันนี้รันจริงฟอนเสิร์ฟ
เอาออกหลังไปแล้วพวกหลังมันอยู่มักอยู่ใช้เสียง
ที่สั่งใน Shopee
เช่นกัน
อย่าหันหนา
เดี๋ยวมีเงินเก็บ
อย่าหันเข้ามา
มีเงิน
เดี๋ยว
ประรับพื้นที่
รอเก็บเงินก่อนค่อยไปซื้อ
เขามีทุนทรัพย์สักก่อนนะสีซื้อ
ค่อยเป็นค่อยไป
เอาอย่าบอกมาอีกแต่ก่อนนั่งล่ำก็จะล่ำหลวงพ่ออย่าบอกมาข้างนอกก่อน สาดไหม
ถามว่าอยากได้ไหมบ่ก็อยากได้อยู่เด้แต่ว่าเฮา ด้วยความที่เฮาอันนี้ไง เฮาบ่มีอีหลีเฮาก็ใส่เท่าที่มีใช่ไหม
อืม งบเราไม่มีเรายังไม่ได้ออกงาน
ขนาดโกะก็ยังอันเก่าเนาะคิดเบิ่ง
ก็ใส่อันเก่า
โกะเละมาก
มีสปอนเซอร์ให้ปีนี้
แล้วเขียนถือก่อนแล้ว
คือดีแท้
<laughs> มาปีแรกสปอนเซอร์ให้
โอ้ยคือดีแท้
มงกุฎอีก
โอ้ยสปอนเซอร์ให้หยกด้วยได้ไหมล่ะ
<laughs> เลย
ไม่เธอนะสปอนเซอร์ให้เราด้วยได้ไหม
โอ้ยที่บ่มีอยู่ถึงเอาสปอนเซอร์ให้นะ
เอาสปอนเซอร์ที่มาขายได้ปะ
สปอนเซอร์นะที่
น้ำดื่ม
<laughs> น้ำดื่มนะ
หมูเข้าไปใส่เบิดว่ะ หากันมาเห็นนะคะ ตอนนี้แตกกันไปคนละฝั่ง
เอาไปปักไว้น้ำจีนก่อนก็ได้
แทบช็อก ซื้อคลิปนี้เขาสิตั้งซื้อว่า แทบช็อก เนี่ยนะ
เนี่ยแทบช็อกครับแทบช็อก
แม่ถามมาให้
แทบช็อกมาก
ถามแม่ไปปักไว้
ถ้าหนูหายไปตามหาน้ำเลือด70,000นะ
ว่า
ถ้าถึงฉาก ยังล่ะอ๋อกระถางธูป
เอาจุดเทียนจะก้อนแม่ ไปจุดเลย ศิลปินผู้ชาย ไปจับต่อบอสโจเด้อศิลปินผู้ชาย เนี่ย ของไอ้ ไปจุดอยู่หลังพระพิฆเนศเด้อผู้หญิงไปต่อผู้หญิงไปต่อ ก็ไปต่อกันผู้ชายพระเอกนางเอกตัวแสดงมา ไปจับต่อกันเด้อไปจับต่อกันผู้ชายลุกขึ้น ผู้ชายลุกขึ้นผู้หญิงก็ลุกขึ้นไปต่อ กันเหมือนที่เราทำทุกครั้งนั่นแหละของแม่สุภาพมานี่
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตบายค่ะเอ้ยขออนุญาตนะคะ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แม่สุภาพ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฟัง ข้างหลัง
เดี๋ยวจากข่าวสู่พิธี
ยังไปข้างหลังพูดยังไปข้างหลังเลย
การแล้วนะคะ
ดอกพูดดอกนี่ของหลวงพ่อพระจุดแล้ว
ทำจิตใจให้สงบสงบค่ะ